ไอ้ Zhevass ไอ้ Zhevass บักอันนี้มันเป็นผู้ใดครับ อันมันก๊อปคลิปอ้ายหลายคลิปแล้วเด้เฮ็ดจังไดดีอะ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย มึงก๊อปไปธรรมดาแม่งก็โหดร้ายอยู่แล้ว แล้วดูมึงใส่ภาพปกคลิปกูสิ แล้วเสียงกูอ่ะ คนเขาจะไม่เข้าใจผิดตายห่านเลยวะเนี่ย เวรกรรม โพสต์ลงเฟซแม่ง เอ่อ มีคนก๊อปผลงานอ่ะ คือ คือมึงเอาคลิปกูไปโพสต์นี่ไม่พอ มึงยังเอารูปปกแบบลามกด้วย แถมมึงลงโฆษณาซะทียิบเลย อ่ะ มา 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 ใครว่างๆมาช่วยพี่หน่อยคนละไม้คนละมือ Report this user เฮ้ยแม่งเร็วว่ะพี่
เออใช่ใช่เมื่อกี้ผมก็เห็นอ่ะ
พี่จัดเลยพี่ อย่าให้เสียเสียงพี่นะนั่นน่ะ
พวกมักง่ายอ่ะ
ไม่คิดทำให้อะไรเองอ่ะ อ่ะ ประเดิมให้แล้วครับ มันลบ แต่ละคลิปภาพปกมันแบบ เออแล้วก็เป็นเสียงของพี่ Zhevass ซะด้วย ใช่ทุกคลิปเลย จริงเหรอเนี่ย ก็โดนก๊อปไปห้าตอนอ่ะ ในวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ กฎหมายลิขสิทธิ์มีผลบังคับใช้ หากว่าคุณเอารูปภาพหรือเอาอะไรต่างๆนานานะครับ ของคนอื่นไปลบลายน้ำในรูป หรือว่าไปคัดกรอบรูปออก หรือว่าไปนำเครดิตออกนะครับ แล้วก็นำภาพไปใช้ในเว็บตัวเอง หรือว่าแชร์ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ โดยที่ไม่อ้างอิงเจ้าของตัวจริง จะมีโทษจำคุก หก เดือน และปรับ สองแสน บาทนะครับผม ดังนั้นการก๊อปปี้รูปภาพบน Facebook YouTube Instagram Twitter นะครับ หรือเว็บต่างๆ นานานะครับ ต้องให้เครดิตแล้วก็ใส่ชื่อเจ้าของรูปด้วยนะครับ ซึ่งในนี้มัน มัน มันก็ไม่มีนะครับ เครดิต <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้านำมาแล้วถึงว่าจะมีเครดิตหรือจะอะไรนี่ แต่ถ้าเอาไปหาผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นี่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถฟ้องได้หรือเปล่านะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ ก็คือบักนี่มันละเมิดลิขสิทธิ์ผมนะครับ แบบชนิดที่แบบหน้ามืดตามัวนะครับ ผมไม่รู้ว่าอยากดังหรือว่าอยากได้เงินจน หน้ามืดตามัวนะครับเขาเรียกว่าพวกทำ YouTube สายดำนะครับพวกนี้ถ้าพวกที่ทำคลิปเองแบบผมเขาก็จะเรียกว่าสายขาว นะครับ ก็จะมีสายดำหน้ามืดตามัวแบบนี้แหละก๊อปคลิปของชาวบ้านชาวช่องเขาไปลงมันโอ้โหผมเหมือนกับว่าผมมีลูกอยู่คนนึงนะครับผมผมกำลังเลี้ยงได้กระต่อกระแตะเลยแล้วอยู่ดีๆมีคนเอาไปเลี้ยงต่อ ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ แม่เมื่อไหร่คนไทยจะรู้ถึงว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นี่มันไม่ดี นะครับ เวรกรรม แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็อย่ามายุ่งกับผมเตอะนะครับ ทิ้งผมไว้กลางทางเลยก็ได้นะครับไม่ต้องมามีเอี่ยวมายุ่งเกี่ยวอะไรกับผมนะครับผมชอบอยู่คนเดียวนะครับไม่ต้องมาละมงละเมิด อะไรของผมแล้วนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้มันก็มุดขี้ดินลงไปแล้วทั้งห้าคลิปนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆใน Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับแม่งไม่รู้ว่าจะมีคนละเมิดผมอีกหรือเปล่านะครับ โอเค ใครละเมิดลิขสิทธิ์ขอให้โดนผีหลอก